คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่ เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด
ตรวนธรณี บทที่แปด พาร์ทหนึ่ง ใกล้เกินเอื้อมหรือไกลไม่ห่าง เคนทิติดอนจุนกัว โอ้ย ผมสลึมสลือตื่นขึ้นมาท่ามกลางแสงสว่างที่สาดส่องเข้ามาภายในห้องนอน แสงขาวอลวนจากภายนอกหน้าต่างกับอากาศภายในห้องอันหนาวเหน็บ มันทำให้เนื้อตัวรู้สึกระบมไปหมด พยายามหรี่ตาสู้แสงแต่แล้วก็ต้องกุมมือไปที่ศีรษะของตัวเอง อุ๊ยปวดหัวชะมัด เมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นวะ จำได้ว่าครั้งสุดท้ายกินข้าวแล้วก็คุยกับคุณลู่อยู่ที่ร้านอาหารหน้าตลาดมินลัก พอซดโซจูไปได้ห้าหกขวด มันก็เหมือนมีใครเอาขวานมาสับเข้ากลางกระบาล จากนั้นก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย นิ้วมือเอื้อมควานหามือถือบนเตียงแต่ก็ไม่เจอ สงสัยเมื่อคืนคงจะเมาจนไม่ได้สติ กลับมาถึงห้องคงจะทำเหมือนสมัยตอนยังเรียนอยู่มหาลัย ที่เมากลับห้องมาทีไร เป็นต้องถอดโยนเสื้อผ้ากางเกงกับข้าวของเอาไว้ตามพื้น จะว่าไปตั้งแต่เรียนจบมาผมก็ไม่เคยเข้าไปปาร์ตี้กับใครที่ไหนอีกเลย นี่ถือเป็นครั้งแรกในรอบเกือบเจ็ดปีเลยมั้งที่เมาเป็นหมาขนาดนี้ ว่าแล้วก็ดึงผ้าห่มผืนหนาขึ้นมาห่อหุ้มร่างกายที่มีเพียงแต่กางเกงในขาสั้นตัวเดียวค่อยๆคลานลงจากเตียง ปัดผายมือควานหาเสื้อผ้ากับมือถือก่อนเลย ก็อยากจะลืมตาอยู่หรอกนะว่าแต่มันลืมๆไม่ขึ้นจริงๆตอนนี้ โอ้ยหัวน่าจะกระแทกเข้ากับเก้าอี้หรือขาโต๊ะอะไรสักอย่าง แต่กระนั้นก็ยังไม่มากพอจะทำให้ผมลืมตาตื่นขึ้นมาได้หรอก มุ่งมั่นเอาไว้แล้วว่าเจอมือถือเมื่อไหร่จะคลานกลับขึ้นไปนอนบนเตียงอีกรอบ แล้วตื่นสักเที่ยงๆนั่นแหละ ว่าแล้วก็ต้องหาต่อไป ทั้งหาทั้งนอนตามพื้น มันนี่แหละ ถ้าดินมาเห็นสภาพผมในตอนนี้คงจะบ่นยาวข้ามวันเป็นแน่ ในที่สุดก็เจอเสื้อคลุมยาวๆสักที ตบตบไปตามกระเป๋า แล้วล้วงเข้าไปหยิบมือถือภารกิจในวันนี้ถือว่าสำเร็จแล้ว เพราะฉะนั้นงานต่อไปคือการพาสารร่างพังๆกลับขึ้นไปนอนบนเตียงอีกครั้ง ในจังหวะที่หลับหูหลับตาคลานกลับตัว แปะ สัมผัสของผ้าเปียกอุ่นที่กระทบอยู่ตรงหน้าเนี่ยกำลังได้ที่เลยขี้เกียจลุกไปล้างหน้าล้างตาแล้วด้วย เลยเอื้อมมือกระตุกผ้าผืนนั้นมาเช็ดหน้าตัวเองแทน เหมือนได้ยินเสียงของใครบางคนดังขึ้นภายในห้องที่แสนเงียบสงัด นิ้วมือแปะป้ายไปโดนเนื้อคอยบีบไล่สัมผัสขึ้นไปเรื่อยๆ ความรู้สึกอันคุ้นเคยแบบนี้มันอะไรกันนะ เส้นไหมที่กำลังเรียงตัวเป็นแนวยาวจนถึงกับต้องดึงออกมาดู โอ้ย เดี๋ยวนะ เสียงร้องมันทำให้ผมถึงกับลืมตาโพล่งมองเส้นไหมสีดำยาวในมือ ปลายเท้าของใครบางคนถึงกับทำให้ผมสะดุ้งเฮือก ค่อยๆแหงนมองออกมาดู ภาพของคุณลู่ที่กำลังยืนกุมกระปุกเกียร์ของตัวเอง กดสายตามองมาที่ผมด้วยสีหน้าที่บอกไม่ถูก นิ้วมือของผมยังกุมผ้าเช็ดตัว ที่น่าจะเพิ่งกระตุกออกมาจากเอวสอบของชายตรงหน้า ที่สำคัญภาพของพวกเงาะที่กำลังห้อยโตงเตงล่นออกมาจากมือหนาน่ะมันช่างพอดิบพอดีกับสายตาเหลือเกิน อ้าอยู่ๆก็วูบทิ้งตัวไปด้านหลังในขณะที่ยังนั่งคุกเข่า อาการเมาค้างมันคงเป็นอย่างนี้สินะ เคน โอเคหรือเปล่าครับเคน แรงเขย่าของชายร่างสูงปลุกให้ผมลืมตาตื่นขึ้น และมันมีอะไรบางอย่างอุ่นร้อนกำลังทิ้งตัวทับอยู่บนหน้าแข้ง มันช่างแสนอ่อนนุ่มและคันยุบยิบในเวลาเดียวกันชช่วยลุกออกไปก่อนไดได้หรือเปล่าครับคุณลู่ ครับ เขาพยักหน้าขึ้นก่อนที่มือของเขาจะแตะมาที่แก้มของผม ลู่รีบดึงผ้าเช็ดตัวในมือผมไปพันรอบเอวของเขาในทันที ในขณะที่ผมถึงกับถอยหลังจนติดชิดไปกับขอบเตียง ไอ้ของแบบนี้มันจะเรียกว่าเห็นจนชินตาแล้วก็คงไม่ผิด แต่อยู่ๆมาเห็นแบบนี้มันก็ยังทำใจไม่ได้อยู่ดี คุณลู่ส่งสายตามองมาที่ผม เนื้อตัวของเขามีแต่รอยแผลเต็มไปหมด ก่อนจะหันหลังไปคว้ากางเกงที่พาดไว้บนโซฟาขึ้นมาสวม รอยแผลขนาดใหญ่จากด้านหลังมันน่ากลัวกว่าที่ผมคิดเอาไว้ซะอีก ยาวตั้งแต่เอวขึ้นไปจนถึงคอเลย มิน่าคุณลู่ถึงได้ใส่เสื้อคอเต่ากับสวมถุงมือเอาไว้ตลอดเวลา จนแทบจะไม่เคยถอดให้ใครเห็นเลยสักครั้ง มองไปรอบห้องมันดูเหมือนห้องพักที่ผมจองเอาไว้แต่ตู้เตียงห้องน้ำมันกลับอยู่ในทิศทางตรงกันข้ามกับห้องผมหมดเลย นี่ผมอยู่ที่ไหนครับ อ๋อห้องที่ผมจองไว้นะครับบังเอิญเหมือนกันนะที่เคนก็พักอยู่ในโรงแรมนี้แต่เมื่อคืนตอนพาเคนกลับมาผมไม่รู้ว่าเคนพักอยู่ห้องไหนคีย์การ์ดอะไรก็ไม่มีติดตัวเอาไว้จะถามพนักงานก็ไม่รู้ว่าจองเอาไว้ไหนชื่อใครเลยพาให้มานอนที่ห้องผมก่อนนะครับ ผมถึงกับก้มหน้ามองร่างตัวเองที่เรียกได้ว่าเกือบจะลอกคราบรีบดึงผ้าห่มมาคลุมเอาไว้ ททำไมผมได้ล่อนจ้อนแบบนี้ล่ะ ก็พอเคนกลับมาถึงห้องก็ถอดเองจนหมดแล้วก็คลานขึ้นไปนอนบนเตียงเฉยเลยผมไม่ได้ทำอะไรเคนนะวางใจได้แต่เมื่อคืนผมนอนที่โซฟาส่วนเสื้อผ้าของเคนผมก็ส่งซักรีดเอาไว้หมดแล้วเดี๋ยวสักพักแม่บ้านคงเอาขึ้นมาให้นะครับ แววตาของคุณลู่มันดูจริงใจไร้คำโกหกอันใดหรือเมื่อคืนผมจะรั่วจนทำอะไรไปแบบไม่รู้ตัวจริงๆ คุณลู่เดินไปที่ตู้เสื้อผ้าหยิบเสื้อคลุมอาบน้ำที่พับอยู่ในนั้นออกมา วางแล้วก็ดึงให้ผมขึ้นมานั่งบนเตียงทั้งที่มีผ้าห่มผืนหนาคลุมร่างกายเอาไว้แน่น ทั้งที่ปกติผมไม่เคยอายหรอกนะเวลาถอดเสื้อเปลือยกายต่อหน้าเพื่อนแต่พอกับคนที่ไม่สนิทไม่คุ้นเคยดันทำตัวเหมือนกับสาวแรกรุ่นไปซะอย่างนั้น ไปอาบน้ำเถอะเคนนี่ก็เกือบจะแปดโมงเช้าแล้วห้องอาหารเช้าที่นี่น่ะเปิดถึงแค่เก้าโมงนะครับอย่างน้อยจะได้ลงไปหาอะไรดื่มแก้เมาค้างด้วย ลู่เอื้อมมือทำท่าจะจับไปที่คอแต่เป็นผมเองที่ขยับตัวถอยห่างจนเขาต้องชะงักมือออก งั้นเดี๋ยวผมลองไปถามเรื่องเสื้อที่ซักให้แล้วกันนะครับ ไม่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเดินกลับไปเปลี่ยนที่ห้องก็ได้ ลู่ไล่สายตามองทั้งร่างกายของผมอยู่พักหนึ่งพร้อมกับถอนหายใจออกมา เอางั้นก็ได้ครับ งั้นผมลงไปรอเคนที่ห้องอาหารเลยนะว่าแต่เคนจะลงไปเอาคีย์การ์ดด้วยสภาพอย่างนี้จริงเหรอ เอาเสื้อผ้าผมไปใส่ก่อนดีไหมครับ ไม่เป็นไร ลู่ลงไปก่อนเถอะเดี๋ยวผมเสร็จแล้วจะเอาคีย์การ์ดลงไปให้ พอคุณลู่หันหลังไปหยิบเสื้อในกระเป๋าขึ้นมาสวมจังหวะนั้นคือรีบสลัดผ้าห่มทิ้งในทันทีคว้าเสื้อคลุมอาบน้ำที่วางอยู่ข้างตัวขึ้นมาสวมโดยเร็ว งั้นผมไปก่อนนะครับ ลู่หันมาบอกก่อนจะเปิดประตู อืม ผมไปจริงๆแล้วนะครับ คำถามแบบนี้คืออะไรวะ ได้แต่มองเขาเดินออกจากห้องไปแถมประตูก็ไม่ยอมปิดอีกอารมณ์นี้คือมันบอกไม่ถูกได้แต่ทิ้งตัวคว่ำหน้าไปกับเตียงนอนทั้งอย่างนั้น รู้ทั้งรู้ว่าดินยังอยู่ที่ไหนสักแห่ง รู้ทั้งรู้ว่าดินยังไม่ตายและยังคอยวนเวียนอยู่รอบตัว รู้ทั้งรู้ว่าผมนั้นรักดินเพียงคนเดียวแต่ทำไมพออยู่ใกล้คนรู้แล้วมัน โอ้ยแบบนี้ไม่ได้ไอ้เคนไม่ได้ ได้แต่ตะโกนอู้อี้ไปกับเตียงนุ่มจะว่าไปกลิ่นของคุณลู่เองก็คล้ายกับดินมากเหมือนกัน ยกหน้าตัวเองขึ้นจากเบาะแล้วหันไปมองตามประตูที่ยังเปิดค้างเอาไว้ เฮีย ผมถึงขั้นแหกปากร้องลั่นกระเด้งตัวจนตกเตียงมาภาพที่เห็นคือเหล่าเพื่อนสนิทที่กำลังยืนมองผมด้วยสายตาที่พร้อมจะกระทืบให้จมดินซึ่งนำทัพโดยพายุผู้ชั่วร้าย อ๋อปล่อยให้พวกกูตามหาตั้งคืนแต่ดันหนีมานอนห้องผู้ชายว่างั้น เหมือนเดจาวูทำไมผมถึงรู้ว่าไอ้พายุมันจะต้องพูดแบบนี้ล่ะ พี่มึง หินมันเข้าไปจับแขนของพายุห้ามเอาไว้กูเข้าใจพี่เคนนะร้างราเรื่องอย่างว่ามาตั้งหลายปีในที่สุดก็ทุบหม้อข้าวตัวเองจนได้ซิกซิก น้องมันหยิบเอาผ้าเช็ดหน้าขึ้นมาซับน้ำตาดูภูมิใจกับพี่มันคนนี้เหลือเกิน สรุปแล้วไอหินมันก็ไม่ได้เข้าใจอะไรสักนิดเลยนอกจากความกวนตีน ยังไงตกลงไอ้ผู้ชายคนนี้มันเป็นใครแล้วมึงมาลงเอยแบบนี้ได้ยังไงวะ แมงป่องมันถามขึ้นมาอีกคนให้ผมต้องกรอกตา บ้าแล้วกูกับคุณลูกไม่ได้มีอะไรกันสักหน่อยเมื่อคืนกูก็แค่เมาเขาก็เลยพากูกลับมานอนที่ห้องเนี่ย ถึงสภาพของผมตอนนี้มันจะดูไม่น่าเชื่อถือเลยก็เถอะแต่ทุกอย่างที่พูดไปมันคือความจริงนี่หว่าว่าแต่ทำไมพวกมันถึงต้องกระตุกยิ้มขนาดนี้วะเห็นแล้วขนลุกชิบหาย พี่มึงงั้นผู้ชายคนเมื่อกี้ก็คือคนที่เราเจอที่ฮ่องกงนะสิมีหน้ากูว่าแล้วหน้าคุ้นๆ เออไอหินคนนี้นี่แหละที่มึงบอกว่าหน้าคล้ายไอดินน้องมึงด้วยไง สีหน้าทุกคนดูตกใจอย่างน่าประหลาดเมื่อพายุพูดขึ้น อันที่จริงผมเองก็สงสัยเกี่ยวกับคุณลู่อยู่ไม่น้อยแต่มันจะเป็นไปได้ยังไงในเมื่อคุณลู่เป็นชาวไต้หวันอย่างแน่นอน มึงนัดกับผู้ชายคนนี้มาที่นี่หรือเปล่าวะเคนเป็นพลายที่นั่งลงมาบนเตียงแล้วถามผมออกมาตรงๆแบบไม่อ้อมค้อมเลยแม้แต่น้อยส่วนผมก็ได้แต่ส่ายหน้าเป็นคำตอบ เปล่าเมื่อวานกูบังเอิญเจอคุณลู่ที่วัดแฮดงยงกุงซาน่ะ คุณลู่ก็เลยชวนกูไปทานข้าวต่อแต่เมื่อวานกูเจอปิ่นกับพี่ปราบแล้วก็บูกับพี่แม็กแล้วนะพวกเขาไม่ได้บอกพวกมึงเหรอ บอกแต่พวกกูก็เป็นห่วงเพราะไม่เห็นมึงกลับห้องไงเลยไปขอดูกล้องวงจรปิดว่ามึงกลับมาหรือเปล่าเกิดไม่กลับมาพวกกูกะจะไปแจ้งความคนหายแล้วแต่ภาพจากกล้องคือมึงถูกหิ้วพามาห้องนี้พวกกูก็เลยตามมาดู ยูจิมันลากผมขึ้นมานั่งบนเตียงพร้อมกับยื่นคีย์การ์ดห้องของผมส่งมาให้ พี่มึงงั้นเดี๋ยวกูลงไปบอกพวกไอ้เซฟกับไอ้เพลงก่อนนะว่าเจอพี่เคนแล้ว ยังไงเดี๋ยวพวกกูรอที่ห้องอาหารเลยแล้วกันใกล้จะหมดเวลาอาหารเช้าแล้วด้วย หินมันเดินออกไปสองสามก้าวแล้วหันกลับมาทำมือแบบ mini heart มาให้ผม ความเงียบเริ่มปกคลุมไปทั่วห้องเย็นฉ่ำอีกครั้ง มึงว่าบังเอิญเหรอวะที่อยู่คุณลู่อะไรของมึงก็โผล่มาที่นั่นที่นี่อ่ะ พลายถามผมออกมาท่ามกลางทุกสายตาที่กำลังรอฟังคำตอบ กูจะรู้ไหมล่ะเรื่องมาที่เกาหลีก็มีแค่พวกเราที่รู้ไม่ใช่หรือไง เฮ้ยจริงอย่างที่เคนมันพูดนะคนที่ชื่อลู่อะไรนั่นก็เดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานซืนแล้วนี่นั่นก็หมายความว่ามาก่อนพวกเราหนึ่งวัน ทุกสายตาจับจ้องไปที่ไอเอที่ตอนนี้เริ่มเปิดลิ้นชักห้องหาตั๋วเครื่องบินกับพาสปอร์ตคุณลู่ในลิ้นชักขึ้นมาดู ปีเตอร์ลู่หรือเฉิงต้าลู่ เอมันโยนพาสปอร์ตของคุณลู่ให้พลายที่กำลังรอรับก่อนจะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายเอาไว้ พายุมึงพอจะมีเส้นสายตรวจประวัติของชายคนนี้ได้หรือเปล่า พลายเองก็ยื่นส่งให้พายุเป็นทอดๆอันที่จริงก็อยากจะห้ามพวกมันเหมือนกันแต่ลึกๆผมเองก็อยากจะรู้เกี่ยวกับคุณลู่ให้มากกว่านี้ จะสืบเองให้เหนื่อยทำไมวะ ทุกคนถึงกับมองหน้าไอ้พายุในทันทีแต่มันกลับผายมือมาที่ผมแล้วยิ้มออกมา คนเดียวที่เข้าใกล้ชายคนนี้ได้ก็อยู่ตรงนี้แล้วไง ดูยังไงไอ้ลู่อะไรนี่มันก็ชอบไอ้เคนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ส่งให้มันนั่นแหละเข้าไปเป็นไส้ศึกแบบม้าไม้เมืองซอยเลยในเมื่อมึงอยากรู้ประวัติเขางั้นเดี๋ยวกูจัดให้ ไอ้พายุมันพูดแบบนี้ทีไรไม่เคยมีเรื่องดีๆตามมาหรอกครับ มึงจะทำอะไรวะพายุ ยูจิมันหันมาถามคนที่กำลังยิ้มอยู่ ไหนๆชีวิตมึงก็เจอแต่เรื่องบังเอิญอยู่แล้วถ้ามึงจะไปบังเอิญเจอลู่ที่ไต้หวันก็คงไม่แปลกหรอกมั้งถ้าเป็นอย่างที่กูคิดเอาไว้ยังไงเขาก็ต้องพามึงเข้าบ้านแน่ถึงตอนนั้นมึงก็ค่อยสืบมาให้หมด ว่าแต่มึงรู้หรือเปล่าว่าเขาจะกลับไต้หวันเมื่อไหร่ ไม่รู้หรอกอยู่ๆมึงให้กูเดินไปถามเขาว่ากลับบ้านเมื่อไหร่เนี่ยนะจะบ้าแล้ว คืนถามไปแบบนั้นแล้วเสือกไปเจอกันที่ไต้หวันอีกใครก็ต้องดูออกทั้งนั้นแหละ กูว่าคุณลู่เหมือนกับตั้งใจจะพักที่นี่แค่สองวันแล้วกลับเมืองไทยนะ คราวนี้ไอเอมันถึงกับไปรื้อกระเป๋าหนังหิ้วแบบไปออกกำลังกายที่วางอยู่ใต้โต๊ะตั้งแต่มีแฟนเป็นตำรวจสันดานที่เลวอยู่แล้วก็ยิ่งเลวเข้าไปใหญ่ถึงกับรื้อเข้าของคนอื่นแบบนี้ได้ยังไงวะ ตั๋วเครื่องบินใบนี้ระบุว่าบินขากลับตอนหกโมงเช้าวันนี้แล้วยังเสื้อผ้าที่เตรียมเอาไว้อีกมีแค่อย่างละสองชุดเองนั่นหมายความว่าคุณลู่น่าจะบังเอิญมาเจอกับเคนจริงๆนั่นแหละแต่ไม่บังเอิญก็คือพอเจอเขาเจอมึงกลับเสือกอยู่ต่อนี่สิ อย่าเพิ่งตัดความเป็นไปได้ทิ้งสิเอ ถึงแม้ว่าเรื่องที่มาเจอเคนที่นี่จะเป็นเรื่องบังเอิญ แต่ชายคนนี้ก็เดินทางมาไต้หวันหลังงานศพไอ้ดินได้แค่สองวัน เคน คุณลูกเขาบอกมึงหรือเปล่าว่ามาทำไม เหตุผลของพลายมันทำให้ผมถึงกับฉุกคิด น่าแปลกที่คุณลู่เดินทางมาเมืองไทยในช่วงที่จัดงานศพของดินพอดี และพอเสร็จงานศพคุณลู่ก็ออกจากประเทศไทยในทันทีเช่นกัน อืม ก็บอกว่ามาเยี่ยมเพื่อนเก่าที่นี่นะ เห็นว่าเคยประสบอุบัติเหตุรถคว่ำที่นี่มาก่อนด้วย เลยต้องอยู่รักษาตัวที่นี่เมื่อสองปีก่อนนานเลย แหม ช่างบังเอิญเหลือเกินเลยนะ เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่น้องทรายมาที่นี่พอดีเหมือนกันเลยใช่ไหม เสียงพายุดังขึ้นจนทั้งห้องต้องเงียบลงไปหมด มึงกำลังจะบอกว่า เสียงของผมมันหายไปในลำคอ เหมือนมีก้อนอะไรสักอย่างค้างอยู่ในนั้น จนกลืนน้ำลายไม่ลง ไม่รู้สิ อาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้ แต่คนของกูที่บอกให้ตามดูแลมึง ก็บอกถึงรูปพรรณสันฐานถึงคนที่ช่วยมึงในวันที่ถูกรัดคอเอาไว้นิดหน่อยด้วย ซึ่งก็คล้ายกับผู้ชายคนนี้พอดี เคน กูถามมึงตรงๆเลยนะ มึงมีใจให้กับคนที่ชื่อลู่บ้างหรือเปล่า เอมันคงจะรู้สึกถึงอะไรบางอย่าง ถึงได้บอกออกมาแบบนี้ ครั้งหนึ่งเมื่อหลายปีก่อนกูเคยดูดวงให้มึง ตอนนั้นกูบอกว่าชีวิตมึงจะต้องเจอกับคนรักสองคน คนหนึ่งอยู่ไกลแสนใกล้ แต่มึงจะไม่มีวันเอื้อมไปถึง ส่วนอีกคนจะอยู่ไกลแสนไกล และมึงจะเป็นคู่ชีวิตของเขาตลอดไป จำได้เอ กูจำได้ มึงบอกว่าเขาทั้งสองคนจะมีหัวใจดวงเดียวกัน ในตอนนั้นกูคิดว่ามันโคตรจะไร้สาระเลย แต่มึงก็จะให้กูทำยังไงล่ะ ทั้งที่กูเองก็รู้ว่าดินยังมีชีวิตอยู่ รู้ว่ายังวนเวียนอยู่รอบตัวกู มึงจะให้กูตัดใจจากดินไปรักคนที่ชอบคนอื่นได้ยังไง มองหาคนก่อนก็หาไม่เจอ จะเดินหน้ากับคนใหม่ก็ทำไม่ได้ ยังไงก็ทำแบบนั้นไม่ได้ ฮ่า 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 เสียงถอนหายใจดังขึ้นแทบจะพร้อมกันทุกคน วิธีตัดใจจากคนเก่ามีสองวิธีเท่านั้น คือหนึ่ง ลบความทรงจำทุกอย่างเกี่ยวกับเขาออกจากหัวใจให้หมด หรือสองคือคบกับคนใหม่เพื่อทับถมฝังอดีตเกี่ยวกับคนเก่าของมึงเอาไว้ให้ลึกที่สุด เอมันพูดขึ้นจนผมต้องน้ำตาคลอ แต่มันก็มีอีกวิธีหนึ่งถือว่าเป็นข้อยกเว้นสำหรับมึงนะ ถ้าคนที่คอยช่วยปกป้องมึงดูแลมึงตลอดคือคุณลู่ และถ้าสมมุติว่าคุณลู่คือคนเดียวกันกับไอ้ดินที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อให้มึงปลอดภัย ยอมเจ็บปวดแม้จะต้องผ่าตัดไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยครั้ง เพื่อกลับมาหามึงแล้วก็ มึงจะยังโกรธมันอยู่หรือเปล่า ผมได้แต่ก้มหน้าคิดทบทวนคำถามของเอ ทั้งน้ำตานองหน้า โกรธสิ โกรธที่มันไม่ยอมพากูไปด้วย โกรธที่มันเอาแต่ทำเหมือนกูเป็นเด็ก แบกรับทุกอย่างเอาไว้เพียงคนเดียว โกรธที่มันต้องทำทุกอย่างเพื่อกู เอาเถอะ เรื่องนี้จะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้ ที่กูบอกก็เพื่อให้มึงรู้จักตั้งรับเอาไว้ก่อน ตอนนี้มึงก็รีบกลับห้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำเถอะ ใกล้จะได้เวลาอาหารแล้ว มึงเองก็นัดกับคุณลู่เอาไว้ข้างล่างไม่ใช่หรือไง เคน อืม ได้แต่พยักหน้า แล้วเดินออกจากห้องอย่างล่องลอยมาจนถึงห้องตัวเอง รู้สึกตัวอีกทีก็แต่งตัวออกมายืนอยู่หน้าห้องอาหารซะแล้ว ถ้าลูกเป็นดินจริงอย่างที่ทุกคนคิด ผมจะยังให้อภัยให้เขาได้หรือเปล่า ผมจะสามารถยอมรับอีกตัวตนหนึ่งโดยไม่กินแหนงแคลงใจไปตลอดชีวิตได้ไหม หรือว่าเป็นผมเองที่ควรจะหยุดหาคำตอบเรื่องนี้แล้วรอดินกลับมาตามที่เขาขอไว้ แล้วถ้าดินไม่กลับมาหาผมอีกแล้วล่ะ โถ่เฮ้ย ทั้งที่อยากจะเชื่อใจดิน รอคอยเขาแต่ก็อดห่วงไม่ได้ ผมไม่ได้อยากให้ดินกลับไปแก้แค้นใครอีกแล้ว ไม่อยากให้เขาไปทำร้ายใคร และไม่อยากให้เขาต้องเจ็บตัว หรือเอาชีวิตตัวเองเข้าไปเสี่ยงอีก ได้แต่สูดลมหายใจเข้าปอด แล้วเปิดประตูกระจกตรงหน้าออกเกือบทั้งห้องที่นั่งทานอาหารเช้าอยู่ในตอนนี้ แทบจะเป็นคนที่ผมรู้จักเกือบทั้งหมด ส่วนลู่เองก็ไปนั่งอยู่โต๊ะมุมห้อง โดยมีน้องหินกับเพลงนั่งขนาบข้างคุยอะไรกันสักอย่าง เดินเข้าไปนั่งที่โต๊ะท่ามกลางสายตาของเพื่อนแต่ละคน ที่จ้องมองไม่ละสายตา สงสัยน่าจะรู้กันหมดแล้วมั้งว่าเมื่อคืนผมไม่ได้กลับไปนอนที่ห้องของตัวเอง เอ๊ะ เป็นผมเองที่ร้องลั่นออกมา พอเห็นหน้าลูกก็เพิ่งจำได้ว่าเขาฝากให้เอาคีย์การ์ดห้องพักลงมาด้วยนี่นา ชิบหายแล้ว นอกจากจะไปรบกวนเขาเมื่อคืนแล้ว ยังเสือกลืมเอาของสำคัญมาอีก พอทำท่าจะวิ่งออกไป เสียงลูกก็ดังตามขึ้นมา จะรีบไปไหนเลยครับเคน ใกล้จะหมดเวลาอาหารเช้าแล้วนะ แต่ผมลืมเอา ลู่หยิบคีย์การ์ดขึ้นมาวางไว้บนโต๊ะ จนผมต้องถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก พี่พลายเขาเอาลงมาให้ตั้งแต่เมื่อตะกี้นี้แล้วครับ น้องเพลงมันหันมาบอกผมอีกคน เด็กคนนี้ตั้งแต่เรียนจบมาแล้ว ไปต่อปริญญาโทที่เนเธอร์แลนด์ พร้อมกับไอหินก็มีนิสัยสุขุมขึ้น แบบผิดหูผิดตา มีความเป็นผู้ใหญ่จนไม่น่าเชื่อว่า ครั้งหนึ่งจะคอยวิ่งตามพลายจนหัวปั่นในขณะที่ไอหิน ยังคงมีความเป็นเด็กกระโปโลแบบคงเส้นคงวาไม่ได้เปลี่ยนเลยสักนิด สงสัยจะได้นิสัยของลุงอนุรักษ์พ่อพายุมาแบบเต็มๆ พี่เคนนั่งก่อนสิครับ หินกำลังคุยกับคุณลู่เรื่องที่จะออกไปเที่ยวกันวันนี้อยู่พอดีเลย พี่ว่าเราอย่าไปรบกวนเวลาของคุณลู่จะดีกว่านะ ต้องรีบปรามไอ้พวกนี้เอาไว้ก่อน ไม่รู้ว่าคิดแผนอะไรเอาไว้อีก บอกตรงๆเลยว่ากลัว ไม่เป็นไรครับ ผมว่างด้วย ลู่ส่งสายตามองมาแล้วยกชานมขึ้นมาดื่ม ทำไมถึงรู้น่ะเหรอ ก็ได้ยังห้อยอยู่คาถ้วยอยู่เลยเนี่ย ที่จริงผมว่าผมจะบินกลับเมืองไทยแล้ว แต่ผมคิดว่าจะอยู่กับเคนต่ออีกสักอาทิตย์หนึ่ง หวังว่าจะยังไม่เบื่อผมซะก่อนนะครับ คำพูดของคุณลู่ถึงกับทำให้หินมันตาลุกวาวแบบไม่อยากจะเชื่อหู แล้วทำไมผมถึงต้องรู้สึกร้อนวูบไปกับคำพูดแบบนี้ด้วยนะ ส่วนหนึ่งในใจตรงไหนสักแห่งก็อยากให้ลูกเป็นดินเหลือเกิน ตั้งแต่ดินเรียนจบมาเราสองคนแทบจะไม่เคยไปไหนด้วยกันเลย ดินสมัครเป็นลูกจ้างชั่วคราวของกรมป่าไม้ ไปประจำตามป่าตามดอยทีนึงก็หลายเดือน ถึงจะมีเวลาได้กลับมาสักครั้ง ผ่านไปปีกว่า กรมป่าไม้ขณะนั้นก็ต้องการคนดูแลป่าเพิ่ม ก็เปิดรับสมัครข้าราชการตำแหน่งเจ้าพนักงาน ดินก็ลองไปสอบ และได้ทำงานอยู่ที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่อตหนึ่งท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ ที่ผมไม่เคยบ่นเรื่องนี้เลยก็เพราะว่ารู้ว่ามันเป็นสิ่งที่เขารักมากแค่ไหน แต่ยิ่งนับวัน มันยิ่งทำให้ผมกลัวมากขึ้นไปเรื่อยๆ หลายครั้งที่ได้ข่าวเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ มันทำให้ผมไม่สบายใจเลย ยิ่งบางครั้งดินกลับมาแบบมีบาดแผลเนื้อตัวเขียวช้ำ มันทำให้ผมอยากจะให้เขาเลิกทำอาชีพนี้ แต่ก็พูดไม่ออกอยู่ดี คนที่ใกล้แต่เอื้อมไม่ถึง กับคนที่ไกลแต่กลับใกล้แค่เอื้อม เมื่อคืนหิมะตกหนัก คงจะออกไปเที่ยวทะเลไม่ได้แล้วล่ะครับ งั้นผมจะพาพวกคุณไปเที่ยวหมู่บ้านวัฒนธรรมคำซอนแล้วกันนะครับ อากาศเย็นๆแบบนี้น่าจะเดินเพลินได้ทั้งวัน ที่สำคัญ หมู่บ้านนี้เกือบทุกจุดมีงาน street art ให้ได้รับชม น่าจะถูกใจคุณหินที่ชอบงานศิลปะนะครับ พอช่วงบ่ายค่อยกลับมาตลาดนัมโพดงกุกเจซิงจัง แวะทานสตรีทฟู้ดกับโฮต็อกที่เป็นขนมขึ้นชื่อของเมืองนี้เลยนะครับ ส่วนไฮไลท์ในหน้าหนาวแบบนี้ก็ต้องกินโอเด้งกับออมุกร้อนๆรับรองอร่อยเด็ด ดีมากๆ งั้นวันนี้กู เอ้ย ผมยกให้คุณลู่เป็นไกด์พาพวกเราเที่ยวรอบเมืองปูซานหนึ่งวัน หินมันตบไปที่ไหล่ของลู่ราวกับเพื่อนสนิท ป่ะเพลง เรารีบไปเอาเสื้อผ้ากันหนาวกันเถอะ หินมันรีบหันไปบอกเพื่อนสนิท ก่อนที่มันจะหันมาทางผม พี่เคน คุณลู่เขาแวะซื้อเสื้อกันหนาวหน้าโรงแรมเมื่อกี้เอาไว้ให้พี่แล้วนะ หินมันลุกเดินออกไปด้านหลังของคุณลู่ได้หน่อยเดียว ก็หันกลับมาชี้ที่คุณลู่แล้ว ชูแขนสองข้างขึ้นเหนือหัว ทำท่าสรังเฮโยเป็นรูปหัวใจ จนผมเองก็ต้องขยิบตาไล่ พอทุกคนลุกออกมาจากโต๊ะแล้ว มันก็พูดไม่ออกขึ้นมาซะดื้อๆ เคนอยากจะทานอะไรไหมครับ เดี๋ยวผมไปตักให้ ไม่ ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวผมจะจัดการเอง ว่าแล้วก็รีบลุกเดินออกมายัง station อาหารที่วางเรียงรายกันเป็นตับ ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกสลัดข้าวยำเกาหลี ไส้กรอก ไข่ดาว ขนมปังแบบที่เห็นได้ตามทั่วไป แต่ที่ดูน่าทึ่งหน่อยก็คงจะเป็นไก่ทอดสูตรเกาหลีนี่แหละ พอเดินกลับมาที่โต๊ะก็ต้องประหลาดใจ เมื่อมีน้ำชามะนาวสูตรเกาหลีที่ผมชอบดื่มมากเวลาเลิกงานมาเหนื่อยๆ ซึ่งเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นดินเพียงคนเดียวที่น่าจะรู้ แก้วนี้ของผมเลยครับ ครับ น้ำมะนาวน่าจะช่วยแก้เมาแฮงก์จากเมื่อคืนได้ เขาพูดขึ้นเหมือนจะเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนก็กินเครื่องดื่มรสเปรี้ยวเวลาเมาค้าง แต่ทำไมตอนนี้ผมถึงรู้สึกว่าลูกจะบังเอิญรู้ว่าผมชอบอะไรไม่ชอบอะไรมากเกินไปแล้ว สำหรับตอนนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมดูตอนต่อไปเด้อ ไปละเจอกันฟิว
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio